ครับผมเกิดมาในชีวิตที่ยากลำบากมากนะครับ ถามว่าตอนเด็กๆได้เรียนหนังสือเพราะ สมเด็จย่าท่านเปิดโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่ได้พ่อบุกความยากลำบาก
มันจะเป็นเช่น
และก็
ก็จะ
ยากลำบากมา 30 ปี พออายุย่างเข้า 30 ได้เป็นครูทายาทในสมเด็จพระเทพท่าน แล้วก็ได้ทำงานให้พระองค์ท่าน ถามว่าผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลย แต่ผมมี
ไม่ได้
ประสบการณ์
ใคร
แห่งความยากลำบากที่โดดเด่นมาก เพราะผมอยู่ตรงมาเลยทั้งชีวิต เพราะนั้นการที่ผมหันหลังกลับไปสู่ความยากลำบากของคนอื่น ถือว่าผมมีต้นทุนสูงมาก ผมไม่มีความรู้เรื่องสังคมเมือง แต่ชีวิตผมมันเหมาะมากกับพื้นที่ยากลำบาก และโดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงภัย ครับ เพราะนั้นถ้าทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทย คือ ทรัพย์สมบัติของบรรพบุรุษเรานะครับ ผมอยู่ในเมืองใหญ่ไม่ได้ ผมอยู่ในที่เจริญรุ่งเรืองไม่ได้ แต่ผมอยู่ในที่ยากลำบาก อยู่ในพื้นที่ชายขอบ อยู่ในพื้นที่ แนวชายแดน อยู่ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารในโครงการของพระองค์ท่าน แล้วถามว่าผมทำได้ยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ลม
แต่ทุกอย่างที่ผมทำ ผมสามารถสอนได้แค่3ภาษา
โลกยังไม่
นะครับ ผมไม่ได้จบนอกหรอก แต่ผมสอน3ภาษา ภาษาแรกคือผมสอนภาษาใจ นะครับ ใช้ใจสู่ใจ แล้วก็ทำอะไรต้องนึกถึงใจเขาใจเรา และเข้าถึงจิตใจเขาให้ได้ นะครับ เพราะใจมันบ่งบอกถึงถ้าเรามีใจกันได้คือคุณธรรมมันผ่าน 2ผมสอนภาษาคน คุณภาพชีวิตของคนถูกพัฒนาขึ้น นะครับ ความยากลำบากของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา จุดประกายความคิดที่สมองให้เขา แล้วพัฒนาคุณภาพที่พื้นฐานก่อน นะครับ ความมั่นคงของความเป็นอยู่เขาก็จะมีขึ้น 3ผมสอนภาษาไทย แนวชายแดน พื้นที่ถิ่นทุรกันดาร คนไม่รู้ภาษาไทย แต่เป็นคนไทย มันก็ไม่มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นผมใช้ภาษาไทยสอน 3อย่างนี้ครับ แต่ที่เสียดายมากที่สุดก็คือ แนว พระราชดำรัสของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่9 ผมก็ทำได้แค่3อย่าง นะครับ ทำไม่มาก ทั้งที่แนวพระราชดำริ หรือแนววิธีปฏิบัติต่างๆของพระองค์ท่านมีเยอะมาก แต่ผมสามอย่างที่ผมทำท่านรู้ไหมครับ คืออะไร 1ผมเชื่อมั่น 2ผมศรัทธา แล้ว3ผมทำตาม แค่นี้ครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนเวลาของชีวิตการทำงานนะครับ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง ตั้ง เกือบ 20 ปีที่ทำงานมา ถามว่า 8 ชั่วโมงทำงานในราชการ 8 ชั่วโมงทำงานให้กับคนอื่น เพราะว่าตามหลักศาสนาบอกว่า ต้องมีเวลาไว้1 ใน 3เพื่อทำบุญเพราะนั้น8 ชั่วโมงทำงานให้คนอื่นมันก็ได้ประโยชน์แก่สังคมและคนอื่นและ8 ชั่วโมงที่เหลือให้กับครอบครัวและพักผ่อน ถามว่าในวันหนึ่ง24 ชั่วโมงผมทำได้แค่นี้เหมือนกัน และสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากท่านหนึ่งอย่าง เพราะผมถือไว้ว่าคนเราถ้าจะทำความดี ให้มันตอบโจทย์ความดีได้ว่าดีหรือไม่ดีมันอยู่กับ3อย่างเหมือนกัน1ผมรู้ตัวว่าผมกำลังทำดีและผมตอบได้แล้ว2คนรอบข้างว่าดีตอนนี้คนรอบข้างเริ่มว่าดี ผมก็เชื่อแต่อย่างที่3ผมขอให้ท่านผู้รู้ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้เป็นตัวแทนคำตอบ สักครั้งหนึ่งว่า ความดีของผมถ้าถึงขีดของความดีแล้วจะต้องตอบโจทย์3อย่าง1ตัวผมว่าดี2คนรอบข้างว่าดี3ท่านผู้รู้ว่าดีไหมครับ